นี่มันต้องอัดด้วยนะครับเราจะอัดครับ
<laughs> กลัวมันไม่รอดอะอะไรวะเนี่ยเล่นมาตั้งนาน
เฮ้ยอยู่ เนี่ยครั้งเนี้ยแหละของเรื่องก็ เนี่ยมันไม่เคยได้ของดีเลยอ่ะ
เนี่ยฉันได้แค่เกาะอันเดียวเนี่ยอะไรของเขาวะ
เอ้ยไม่อย่างละคราวนี้เราไม่เสียสละให้ละเพราะเราจะแบบ
เธอเร็วๆไม่มีของอะไรเลย
เอาจริงดิ
เออจริงๆยึดเร็วไปเลยไปเลยไปเลยไปกลางเลย
เฮ้ยไปข้าง ไปด้านข้างไปด้านข้างเลย
ไม่มีดาบจะให้ไปยังไง
นี่นี่แหลกเนี่ยไอ้บ้า
เรียบร้อยแล้วล่ะมั้ง
อืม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 
อุ้ยอุ้ยโซลู
มันมีแค่หมัดกลัวอะไร ตามมา
เดี๋ยวนะ
อันนี้ดาบ คราวนี้
ไหนอะ
เราจับของเทพไว้กับตัวฮะ
โอเค
เราจะพาชนะครับ
เอาบล็อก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 
อ่ะบล็อกบล็อกบล็อกอันนี้บล็อกบล็อก
อ่ะบล็อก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 
อ่ะบล็อกบล็อกบล็อก
บล็อกบล็อกแอนบู
นี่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 
อือหือ
เดี๋ยวเบรกไม่ทันนะ
เออเดี๋ยวมันลื่นพรึด
รุนปรืด เราต่อเองเราเนี่ยเซียนอยู่แล้ว
โอเค
หน้าสั่นหน้าสั่นมาแล้ว
เขาว่าน่าสั่น
ได้ดอกไม้ด้วยไป ใครทิ้งไว้วะ
เอ้ยต่ออันนี้ให้ด้วย
<laughs> ทำไมอินดี้มาก
<laughs>
เฮ้ยเฟสตรงกลางมัน
มีสลามบน
เฮ้ยเฟสเอารองเท้าไป
ไม่เอาแล้วขึ้นแล้ว
รองเท้ากันเนี่ยกัน knockback กัน knockback ได้หรือเปล่า
เราจะได้ยืนติดพื้นเราเป็นนันยาง
เนี่ย Protection
<coughs>
Protection V เลยนะกันตกตาย
ตกแต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรบ้างวะตอนนี้เนี่ย
<laughs> ตอนนี้เนี่ยเอ้ยสลามขอขอ
ปึ้ง ขออัญเชิญเฮ้ยฝั่งนู้น
เรามีสลามสองอันอะ เฮ้ยโอ้โห
ไอ้ยเฮ้ยข้างข้างข้าง
ไอ้บ้าลิงไอ้บ้าลิง โอเค
โอ้ my god เคลียร์หมดนะจูบูจูบูอ่า
เป็นดาบติดปะ เฮ้ยใครเนี่ย
เฮ้ย
โรยบา
เอ้ย
เฮ้ยมันไม่ตายอย่างนี้ต้อง
ลงไปซ้ำพี่โซลูคะลงไปซ้ำเลยค่ะเอาให้มันตายค่ะ
ทิ้ง เอาอื่นไปเดี๋ยวเพอตายแล้ว
เอ้ยมีตรงไหนเหลืออะ
<laughs> ตบตกโลกหมดแหละ
อย่า เหลืออีก
เฟสลงมาเฟส
ลงเลยเหรอ
เหลือสองตัวแล้ว ตอนนี้เราได้เปรียบถ้าแพ้นะครั้งนี้ถ้าแพ้นะ
แพ้ก็แพ้ไง แพ้ก็ไม่ได้แล้ว
จริงเหรอจริงเหรอ
ลบลบทิ้งเลย
ไม่เราจะชนะ
ไม่
กูสะอาดอัด ไปดูของมาเร็ว มาอยู่ไหนอ่ะ
นั่นน่ะ
จริงจังนะจริงจังนะ <laughs> เราหัวร้อนหรอ บ้าเล่นมาสองชั่วโมงไม่ชนะเลยเนี่ยนะ
เราอะไม่ชนะอยู่คนเดียวแกชนะแล้ว
ชนะแค่ครั้งเดียวเอง เฮ้ยมียากันไฟให้เปล่า
เขากินแล้วอะ
โอเคเฮ้ยมันเฮ้ยเหลือตัวเดียวแล้ว
เอาวะ
เพราะว่าต้องต้องอยู่ฝั่งนั้นเนี่ยกระโดดดีๆนะฮะ
ไม่กระโดดค่ะเราจะยืนสวยๆงามๆอยู่
เฮ้ย เราเคียง เออ มันอยู่ไหนอ่ะเฮ้ยเจอแล้วเฟส เรา ถ้าเราไม่โง่ตกตายเราก็ชนะแล้วเนี่ยเออ เกาะมันนุ่มมาก
สั่งลุยค่ะ
เฮ้ยไม่บ้า ชนะแล้ว
เรียบร้อย
เย้
victory เกมแรก โอ้ my god
เกมแรกใน
สองชั่วโมงสองชั่วโมง
สองชั่วโมงครึ่ง เราชนะแค่เกมเดียวนะฮะเพราะเราไม่เสียสละครับครั้งนี้ฮะ
โอ้ my god โอเค ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะ
หัวร้อนบ้า